นิทานอีสปเรื่อง นกฮูกกับห่าน ในคืนหนึ่งที่เงียบสงบ นกฮูกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในพงไม้ใกล้กับบึงน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของห่านกลุ่มหนึ่ง นกฮูกเป็นสัตว์ที่ชอบออกหากินยามค่ำคืน มันจึงสังเกตเห็นสิ่งต่างๆ ในยามค่ำคืนมากกว่าสัตว์อื่นๆ วันหนึ่ง นกฮูกมองเห็นร่องรอยแปลกๆ บนพื้นดิน และรู้สึกได้ว่ามีอันตรายกำลังจะมาถึง กลิ่นนี่ไม่ดีเลย ข้าสงสัยว่ามีนายพรานแอบมาในป่านี้ และวางแผนจะจับสัตว์ที่บึงแห่งนี้แน่ๆ นกฮูกจึงตัดสินใจบินไปเตือนเพื่อนห่านที่บึง มันบินมาเกาะอยู่ใกล้ๆกลุ่มห่านและส่งเสียงเตือน ท่านห่านทั้งหลาย ข้าอยากเตือนพวกท่านให้ระวังตัวไว้ ข้าได้กลิ่นของนายพรานแถวนี้ ข้าเกรงว่าพวกเขาอาจจะมาดักจับพวกท่านในไม่ช้า พวกท่านควรจะอยู่เงียบๆและหลบภัย ห่านตัวหนึ่งซึ่งชอบอวดและเชื่อมั่นในตัวเองเกินไป หัวเราะเยาะนกฮูก เจ้านกฮูก เจ้าก็ชอบพูดให้ตื่นตระหนกอยู่เสมอ พวกข้าแข็งแรง และเชื่อว่าไม่มีพรานคนใดทำอะไรพวกข้าได้หรอก นกฮูกถอนหายใจเมื่อเห็นว่าห่านไม่เชื่อคำเตือนของมัน มันจึงพยายามเตือนอีกครั้ง ข้าพูดเพื่อเตือนพวกเจ้า เพราะข้าเป็นห่วงจริงๆ พวกเจ้าควรหลบซ่อนหรือหลบเสียงของพวกเจ้า ไม่เช่นนั้นพรานอาจจะจับพวกเจ้าไปก็เป็นได้ แต่ห่านยังคงไม่ฟัง และหัวเราะเยาะนกฮูกต่อไป พวกมันยังคงส่งเสียงร้องดังกันต่อไปไม่หยุด นกฮูกที่เห็นเช่นนั้น จึงถอยกลับไปยังที่ของมัน ด้วยความเศร้าใจที่เพื่อนห่านไม่ยอมฟังคำเตือน ในคืนนั้นเอง นายพรานมาถึงบึง และเตรียมกับดักจับห่านทั้งหมด เนื่องจากเสียงร้องของห่านดึงดูดความสนใจ ทำให้นายพรานหาตำแหน่งที่พวกมันอยู่ได้อย่างง่ายดาย เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ห่านหลายตัวถูกจับและใส่ในกรง พวกห่านที่รอดชีวิตรู้สึกเสียใจ และนึกถึงคำเตือนของนกฮูกในทันที ข้าควรเชื่อคำเตือนของนกฮูกตั้งแต่แรก ข้าช่างโง่เขลาที่ไม่ยอมฟังคำแนะนำ และเสียเพื่อนร่วมฝูงไปเพราะความดื้อรั้นของข้าเอง ห่านที่เหลืออยู่ตระหนักว่าการเชื่อฟังคำเตือนจากผู้ที่มีประสบการณ์และระมัดระวังอาจช่วยให้พวกมันรอดพ้นจากอันตราย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการฟังคำเตือนของผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์และระมัดระวังในอันตราย สามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายได้ อย่ามองข้ามคำเตือนด้วยความประมาทหรืออวดดี นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกตกบ่อน้ำ มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังเดินลัดเลาะผ่านป่าอย่างซุ่มซ่าม ด้วยความหิวและอ่อนแรง มันไม่ได้สังเกตทางข้างหน้าเลย จนกระทั่งมันพลัดตกลงไปในบ่อน้ำลึกที่อยู่ริมทางโดยไม่ทันตั้งตัว เจ้าหมาจิ้งจอกดิ้นรนพยายามว่ายน้ำ แย่แล้ว ข้าตกลงมาได้ยังไงเนี่ย นี่ข้าต้องมาตายในบ่อน้ำอย่างนั้นหรือ มันพยายามใช้ขาเกาะขอบบ่อและดันตัวเองขึ้น แต่ก็ดูจะไร้ประโยชน์ เพราะบ่อทั้งลึกและลื่น เจ้าหมาจิ้งจอกตะโกนลั่น ใครก็ได้ช่วยข้าที ข้าไม่อยากตายที่นี่ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ จู่ๆ หมาป่าตัวหนึ่งก็เดินผ่านมาแถวนั้น ได้ยินเสียงจิ้งจอกร้องขอความช่วยเหลือ เจ้าหมาป่ามองลงไปในบ่อด้วยความตกใจ เฮ้ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ตกลงไปได้ยังไง หมาจิ้งจอกพูดขึ้น ข้าตกลงมาเพราะไม่ระวัง ตอนนี้ข้าหมดแรงแล้ว ได้โปรดช่วยข้าขึ้นไปทีเถอะ ไม่งั้นข้าคงจมน้ำตายแน่ เจ้าหมาป่ายืนครุ่นคิดสักพักแล้วพูดขึ้น แล้วนี่เจ้าตกลงมานานหรือยัง ไม่มีใครผ่านมาเลยจริงๆหรือ หมาจิ้งจอกเริ่มหงุดหงิดเล็กน้อย แต่พยายามสงบใจ ข้าอยากจะเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าตอนนี้ข้าจะจมน้ำอยู่แล้ว ช่วยข้าขึ้นไปก่อน แล้วข้าจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง หมาป่าพูดขึ้น โอ้ ขอโทษที ข้าจะช่วยเดี๋ยวนี้ละ มันหักกิ่งไม้ยาวๆแล้วหย่อนลงไปในบ่อน้ำ จับแน่นๆล่ะ ข้าจะดึงเจ้าขึ้นมา หมาจิ้งจอกรีบคว้ากิ่งไม้นั้นเอาไว้แน่น หมาป่าใช้แรงทั้งหมดช่วยดึงจิ้งจอกขึ้นมาจากบ่อจนสำเร็จ หมาจิ้งจอกนั่งหอบบนพื้นดินและมองหน้าหมาป่าด้วยความซาบซึ้ง ขอบใจท่านมาก ถ้าไม่ได้ท่านช่วย ข้าคงจบชีวิตอยู่ในบ่อน้ำนั่นแน่ หมาป่ายิ้มบางๆ ไม่เป็นไร ดีแล้วที่เจ้าปลอดภัย คราวหน้าก็เดินระวังหน่อยล่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การลงมือช่วยเหลือผู้อื่นตามคำร้องขอ มักจะดีกว่าการแสดงความเห็นอกเห็นใจเพียงอย่างเดียว เพราะบางครั้งความลังเลเพียงเล็กน้อย อาจนำมาซึ่งอันตรายที่ยิ่งใหญ่ นิทานอีสปเรื่อง ควายหนุ่มกับควายแก่ ในทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีควายแก่ตัวหนึ่งที่ทำงานหนักทุกวัน ไม่ว่าแดดจะร้อนแค่ไหน หรือฝนจะตกหนักเพียงใด มันก็ยังไถนาและช่วยเจ้าของโดยไม่ปริปากบ่น ขณะที่อีกมุมหนึ่งของทุ่ง ควายหนุ่มตัวหนึ่งกลับใช้ชีวิตสบายๆ วันๆเอาแต่นอนแช่น้ำ กินหญ้าอ่อน และไม่ต้องทำงานแม้แต่น้อย มันรู้สึกสงสารควายแก่ที่ต้องเหน็ดเหนื่อย จึงเอ่ยปากถามด้วยความเห็นใจ ท่านแก่ขนาดนี้แล้วยังต้องทำงานอยู่อีกหรือ ข้าเห็นแล้วก็สงสาร ทำไมท่านไม่พักบ้าง อยู่เฉยๆเหมือนข้าสิดีจะตาย สบายไม่ต้องเหนื่อย แถมยังมีหญ้ากินทุกวัน ควายแก่ฟังแล้วเงียบ ไม่ตอบอะไร เพียงหันไปยิ้มเล็กน้อย แล้วเดินไปไถนาต่อโดยไม่บ่นแม้แต่คำเดียว เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ควายหนุ่มที่วันๆเอาแต่กินกับนอน จู่ๆก็ถูกเจ้าของนำไปผูกไว้หน้าคอก และในวันถัดมาก็มีคนจากโรงฆ่าสัตว์มาจับตัวมันไป ควายหนุ่มมองไปรอบๆอย่างงงงวย ก่อนจะหันไปถามควายแก่ที่อยู่ในคอกข้างๆ เกิดอะไรขึ้นกับข้า ทำไมเจ้าของถึงจะพาข้าไป ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ควายแก่ถอนหายใจแล้วพูดขึ้นอย่างหนักแน่น เจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยต่างหากล่ะ นั่นแหละคือปัญหา เจ้าของเห็นว่าเจ้าทั้งกินมากและไม่เคยทำงาน ไม่มีประโยชน์ที่จะเลี้ยงไว้ สุดท้ายก็เลยขายเจ้าให้โรงฆ่าสัตว์ ควายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ตาโต น้ำตาเริ่มไหลด้วยความกลัวและเสียใจ แต่ก็สายไปเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น ควายแก่จึงหันไปสอนควายหนุ่มตัวอื่นๆที่ยังอยู่ในคอก จำไว้ให้ดีนะลูกหลาน การทำงานแม้จะเหนื่อย แต่ทำให้เรามีค่า อย่าคิดว่าการอยู่นิ่งๆ แล้วมีคนเลี้ยงดูเป็นสิ่งดี วันหนึ่งถ้าไม่มีใครเห็นค่า พวกเจ้าก็อาจจะถูกทิ้งหรือจบชีวิตอย่างน่าเศร้า จงภูมิใจที่ได้ทำงาน เพราะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่อยู่อย่างมีคุณค่า ย่อมดีกว่าผู้ที่อยู่โดยไร้ประโยชน์ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ